สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักไม่รู้โรยนะคะ อาจารย์แจงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ อาจารย์แจงทักทายคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอีกรอบนึงนะคะ ก็ชื่ออาจารย์พัชรวรรณเครื่องแก้วค่ะ อยู่กลุ่มสาขาการพยาบาลมารดาและทารกค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
อ่า ค่ะ อาจารย์แจงคะจากรอบที่แล้วที่เราเคยคุยกันเรื่องของการคุมกำเนิดเนาะ
ใช่
รอบนี้เราจะมายังคงอยู่ในเรื่องของคุณแม่อ่ารอบนี้จะเป็นเรื่องของการเอ่อสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะวันนี้เป็นเรื่องของ
ใช่ค่ะ การใช้ยาค่ะสำหรับคุณแม่ที่ท้อง ยาที่ใช้เนี่ยยิ่งในช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยคุณแม่ที่ท้องจะต้องระวังมากๆเลยค่ะอาจารย์
อ่า
เพราะว่าหนึ่งก็คือช่วงจะเป็นช่วงสร้างตัวอ่อน
อืม
ฉะนั้นเวลาถ้าคุณแม่ใช้ยาอะไรต้องรู้ว่าอ่าหนึ่งก็คือใช้ยาอะไรบ้าง
อ่ะค่ะ
นะปริมาณเท่าไหร่แล้วก็ใช้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่ามันจะมีผลต่อตัวทารกในท้องได้ด้วยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะก็ไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่ที่กำลังจะตั้งครรภ์เท่านั้นสำหรับใครที่วางแผนจะมีลูกเนาะจะมีเบบีหรือว่าใครที่มีคนรู้จักเนาะอ่าอาจจะเอาคลิปนี้ไปเป็นประโยชน์ได้นะคะมีความสำคัญมากๆอาจารย์แจงยาเนาะยาของคุณแม่ที่กำลังจะตั้งครรภ์เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูก ค่ะ ค่ะ ใช่ ดีเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ก็จะแบ่งเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆนะคะอาจารย์ก็คือกลุ่มแรกก็คือเป็นยาที่คุณแม่กินอย่างสม่ำเสมอนั่นแหละค่ะเป็นประจำเช่นยาพวกบำรุงต่างๆอ่ากลุ่มสองก็คือช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ไหมคะก็จะมีอาการเป็นไข้ได้
อืม อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นยากลุ่มรักษาโรคนะคะสำหรับคุณแม่ที่ป่วย
อืม ค่ะ
สามก็คือยาที่ห้ามใช้ในคนท้องเลยค่ะที่คุณแม่ห้ามกินเลย
อ๋อ วันนี้น่าสนใจมากมากลุ่มแรกกันก่อนเลยยาบำรุงเลือดเนาะอันเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เอ่อคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ทุกท่านเนี่ยจะได้รับยาตัวนี้มาไหมคะอาจารย์
ตัวนี้จะได้รับยาทุกคนเลยนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองตัวหลักๆด้วยกันนะคะตัวแรกที่เป็นยาบำรุงเนี่ยก็คือเป็นยาอ่ากรดโฟลิกหรือยาโฟลิกเม็ดสีเหลืองๆเล็กๆค่ะอาจารย์ก็คือยาตัวนี้จะถูกจ่ายให้ในช่วงไตรมาสแรกหรือในช่วงอายุครรภ์สิบสองสัปดาห์
อืม สีเหลืองๆเล็กๆอืม
แรกนะคะเป็นยาที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันภาวะสมองพิการนะคะในทารกในครรภ์ด้วยนะคะซึ่งถ้าคนไหนที่คุณแม่เขามี
อืม
plan ในเรื่องของการที่จะท้องเนี่ย
อืม
ก็สามารถรับประทานยาได้เลยค่ะก่อนหน้านั้นประมาณสามเดือนแล้วพอรู้ว่าตัวเองท้องก็กินเข้าไปอีกสามเดือนก็คือให้จนถึงไตรมาสที่ไตรมาสที่หนึ่งก็คือสิบสองสัปดาห์ค่ะ
อืม อื ม อืม เหมือนก็คือหมายความว่าถ้าท่านไหนอะวางแผนว่าจะมีบุตร
อาจารย์ ใช
เนาะจะมีลูกแล้วก็อาจจะทานตัวนี้ก่อนได้เลย
่ ได้เลยใช่ค่ะก็กินก่อนหน้าที่จะท้องแล้วก็หลังท้องอีกสามเดือน
อา ต่อเนื่องค่ะ
ใช่ใช่ค่ะและยาตัวที่สองก็คือยาเป็นยาบำรุงเลือดที่เรารู้จักกันทั่วไปนะคะหรือยาวิตามินบำรุงต่างๆส่วนใหญ่ที่เราจะเจอใน
ค่ะ
ในบ่อยๆก็จะมียาพวกไตรเฟอร์ดีนหรือยาโอบิมินค่ะอาจารย์ที่จะเป็นลักษณะเหมือนกระปุกเม็ดสีแดงๆยาตัวนี้ก็คือจะเป็นใช้ใช่ๆๆก็คือจะเป็นยาที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือดได้ค่ะเพราะว่าในช่วงคนท้องเนี่ยโอกาสที่คุณแม่จะซีดได้มันมีโอกาสเยอะ
อืม ค่ะ อือ ๆ อ๋อ เม็ดกลม ๆอา เม็ดกลม ๆ อืม
ถ้าคุณแม่ซีดแล้วเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ลูกตัวเล็กได้เวลาคลอดออกมาก็จะอยู่เข้าตู้อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีผลได้
อืม อะ ค่ะ ยากลุ่มนี้คือควรทาน
ค่ะ ควรทานเป็นประจำสม่ำเสมอจนถึงคลอดเลย
เนาะ ควรทาน อา อันนี้ซื้อเองได้ไหมอาจารย์?
ใช่ ซื้อเองได้ไหมส่วนใหญ่ถ้าเราไปฝากครรภ์น่ะค่ะหมอก็จะจ่ายให้อยู่แล้ว
อ๋อก็จะได้อยู่แล้ว
หรือจะไปคลินิกหรือว่าที่ไหนเขาก็จะจ่ายให้ตามอนามัยก็จะมีนะคะอาจารย์เพราะว่าคุณแม่ทุกคนควรกิน
อา อืม
เออเวลาถ้ากินเนี่ยก็อย่ากินคู่กับพวกนมค่ะอาจารย์พวกอ่าพวกที่เป็นไข่แดงธัญพืชต่างๆหรือพวกยาที่เป็นแคลเซียมเพราะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันจะช่วยลดมันจะลดการดูดซึม
อ๋อ อื
ของธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกายค่ะ
มค่ะ ก็หมายความว่าไม่ควรจะกินคู่กันในมื้อนั้น
ใช่
ๆ
ถูกต้องค่ะใช่
ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
แล้วก็กินควรกินคู่กับพวกวิตามินซีสูงพวกน้ำผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ก็จะช่วยในการดูดซึม
จะช่วยได้ในเรื่องของการดูดซึมได้ดีขึ้น
ค่ะ โอเคมายาประเภทที่
ค่ะ
สอง ต่อเลยค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อมันจะมีอีกยาอีกตัวหนึ่งค่ะอาจารย์ก็คือเป็นยาที่ยาแคลเซียม
อ๋อค่ะ
เออ ก็เป็นยาบำรุงเช่นเดียวกันนะคะที่คุณแม่ก็จะก็จะถูกจ่ายในเรื่องของในช่วงของยาวิตามินเหมือนกันจะเริ่มตั้งแต่พวกไตรมาสที่สองขึ้นไปค่ะอาจารย์ซึ่งยาแคลเซียมเนี่ยก็จะเป็นยาที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์นะคะแล้วก็
ค่ะ อ๋อแคลเซียมอะนะ
ช่วยรักษา
อืม
พวกสมดุลแคลเซียมในคุณแม่ที่ท้องนะคะ
อืม ก็ควรทานเนาะ
ควรทาน
ยากลุ่มนี้ควรทานใช้คำนี้ดีกว่า
กินคู่กันไปแต่ว่าอย่างที่เน้นย้ำห้ามกินคู่กับยาวิตามินที่กล่าวข้างต้น
โอเค
ใช่ให้กินแยกกัน
ค่ะ อา ได้ มากลุ่ม สอง กันเลยค่ะ
กลุ่มสองเลยก็คือเป็นยาที่เกี่ยวข้องก็คือช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเป็นบ่อยที่กล่าวข้างต้นใช่ไหมคะคุณแม่อาจจะมีอาการป่วยได้เป็นไข้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นยาที่ใช้รักษาโรคค่ะ
อือ ๆ ๆ อืม อืม
สำหรับคุณแม่ที่เป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรบ้างที่สามารถทานได้อย่างสบายใจ <chuckles>
ตัวแรกเลยนะคะก็คือทุกคนอาจจะเคยใช้แล้วแล้วก็จะเจอกันในเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยก็คือหนึ่งก็เป็นยาพาราเซตามอลค่ะ
อา ค่ะ
ก็คือเป็นยาที่ปลอดภัยในคนท้อง
ค่ะ
สามารถใช้ได้ในตลอดระยะเวลาของการ
ค่ะ
ท้องได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็ให้คุณแม่กินครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเมื่อมีอาการเป็นไข้แล้วก็ให้เว้นทุกๆ
อืม
สี่ถึงหก ชั่วโมงเหมือนเดิม
ตามขนาดน้ำหนักตัวของคุณแม่เนาะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยาตัวที่สองก็จะเป็นยาที่แบบมีอาการคัดจมูกเป็นแพ้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเลือกใช้พวกยาเขาเรียกว่ายาคลอเฟนิรามีนพวกซี
อืม อืม
พี เอ็ม ต่างๆอันนี้จะเลือกใช้ได้แต่ต้องระวังนะคะก็คือเวลาถ้าใช้เนี่ยก็ต้องอยู่ในแบบไม่ควรใช้บ่อยเกินไปให้พยายามให้ใช้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็ให้ใช้ในระยะเวลาที่ไม่เยอะไม่นานเกินไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น เป็นกลุ่มยาที่สามารถใช้ได้แต่อย่างไรก็ตามอาจจะต้องปรึกษาเภสัชกรเนาะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะ
แล้วก็พอมีไข้นะคะ ก็ต้องมีไอตามมาเนาะอาจารย์เนาะ
<chuckles>
ก็จะมีไอ มีเสมหะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำคุณแม่อาจจะต้องในเรื่องของการปรับพฤติกรรมเช่น
ค่ะ
รับประทานน้ำอุ่นนะคะ มันจะช่วยทำให้ละลายเสมหะ
อืม
พวกเสมหะมันจะค่อย
ค่ะ
ๆ ค มันจะค่อย ๆ เขาเรียกว่า มันจะคลายความข้นลงเหนียวน้อยลง
เหนียว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลิกชา เลิกใช้ยาพวกที่มันเป็นยาพวก Bromhexine ได้
อืม
พวก Bisolvon อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสามารถเลิกใช้ได้
<laughs> โอเคค่ะ
นะคะ หรือว่าจะเป็นยาพวก N-Acetylcysteine ที่มันจะเป็นยาผงละลายน้ำก็สามารถใช้ได้
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มยาที่ค่อนข้างปลอดภัยแต่อย่างไรก็ตามต้องปรึกษาเภสัชกรทุกครั้งเนาะ
ถูกต้อง เน้นย้ำ เน้นย้ำค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็เป็นยากลุ่มที่ สาม
อา กลุ่มนี้ต้องตั้งใจฟังดี
นะคะ
ๆ เลยนะคะ
<chuckles> ใช
กลุ่ม่นี้ค่ะ
ก็คือกลุ่มยาที่ห้ามใช้ในคนท้องเลยนะคะ
ห้ามเลย ค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นยาที่ ยารักษาสิวค่ะอาจารย์พวกที่มันมีวิติ
หือ
วิตามินเอ ส มีส่วนร่วม คือมี มีส่วนผสมของวิตามินเอ ที่ผู้
อืม
ที่น้อง ๆ วัยรุ่นเขาใช้กัน กินกันเพื่อรักษาสิว
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม ๆ ๆเอ๊ะ มันจะมีผลเสียยังไงคะอาจารย์แจง
มันจะมีผล ก็คือมันส่วน ส่วนผ ส่วนผสมเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ส่งผลต่อทารกในครรภ์ได้ ทำให้ทารกพิการได้นะคะ
อ้อ
เกิดการแท้งตามมา
อาจารย์แล้วถ้า ถ้าสมมุติว่าคุณแม่อะไม่ ไม่รู้ตัว
ค่ะ
แล้วแบบทานยานี้มาก่อนแล้ว เออทำยังไงดี
เออ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองท้องแล้วเผลอใช้ไปใช่ไหมคะ
อือ ๆ
ก็ หนึ่ง แนะนำให้ไปพบคุณหมอก่อน และหยุดยาที่ใช้ก่อนนะคะ
อืม
ไม่กินเพิ่มแล้ว ถ้าเรารู้ว่าตัวเองท้อง แล้วก็ไปพบคุณหมอ แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอเนี่ยเขาจะอัลตราซาวนด์ดู
อืม
แล้วก็ต้องพยายามมาตรวจท้อง
อืม
หรือว่าตรวจ เขาเรียกว่ามาฝากครรภ์บ่อย
อืม
ๆ นะคะเพื่อจะได้ดูว่าน้องมีความผิดปกติอะไรไหม
ค่ะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะ ก็คืออาจจะต้องมีการกินยาวิตามิน ก็คือดูแลเหมือนเราเป็นคนท้องเลยค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลเนาะ
อืม
เพราะว่าคุณหมอก็จะเช็กดูว่า
ค่ะ
ไอ้ท้องจริงไหม ถ้าท้องจริงแล้วเนี่ย
อ้อ
คุณหมอจะอัลตราซาวนด์ดูให้อีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ ก็นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่า
ใช่
เอ่อ ไม่ทันจะรู้ตัวเนาะ
ใช
แต่ว่าทานยาอันนี้อยู่
่
ถ้าแบบทราบปุ๊บก็หยุด แล้วก็ไปพบแพทย์ทันทีเลยก็จะได้ดูแลได้อย่างถูกต้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ด้วยเนาะอาจารย์แจงสำหรับคนที่อาจจะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อืม
แพลน ว่าจะตั้งครรภ์
ใช
ใช่ไหม อาก็อาจจะต้องหยุดยากลุ่มนี้ก่อนเลย
่ค่ะ ใช
นานเท่าไรอะคะอาจารย์
่ ประมาณอย่างน้อย สาม เดือนก็ดีค่ะสาม
สามเดือนค่ะ
เดือนให้แบบเตรียมความพร้อม หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็จะไม่รู้เนาะ
อา ค่ะ
หลังจากที่ ที่เราหยุด ที่เราท้องไปแล้ว
ค่ะ
เราเผลอไปกินยาอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีผลต่อทารกในท้องได้ อย่างที่เน้นย้ำ เพราะว่า สาม เดือนแรกมีความสำคัญมาก ๆ เลย
อืม ยารักษาสิวเนาะที่เป็นวิตามินเอ
ใช่
ยาต่อมาล่ะคะ
ใช่ เป็นยาฟ้าทะลายโจร อา เดี๋ยวนี้โควิดเยอะ
ฟ้าทะลายโจรอา
ใช่ไหมคะ ก็คือบางคนจะกินไว้เพื่อป้องกันโควิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคุณแม่คนไหนที่ท้องเนี่ยห้ามเลย
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่ามัน ตัวยาเนี่ยมันจะ อาจจะมีผลทำให้เกิดการหดรัดตัวของมดลูกที่เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็มีผลทำให้เกิดการแท้งได้ด้วย
อืม อืมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
มียาต่อไปไหมคะ?
ยาต่อไปก็จะเป็นยารักษาพวก อ่า ไมเกรนต่าง ๆ นะคะ
อ๋อ
เช่น พวก Ergotamine ต่าง
ค่ะ
ๆ ซึ่งยาพวกเนี้ยค่ะ ก็จะทำให้หลอดเลือดบริเวณที่ไปเลี้ยงรกอะค่ะตีบ ทำให้เลือดไปเลี้ยงลูกไม่เพียงพอนะคะ เกิดทารกขาดออกซิเจนได้
อืมอันตราย
นะคะ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อบางตัว
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าฆ่าเชื้อทุกตัวกินไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องบางตัวเท่านั้น เช่น พวกยา Tetracycline น่ะค่ะ ยาพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีผลต่อกระดูกของตัวอ่อน ก็คือของทารกในครรภ์น่ะค่ะ
อืม
แล้วก็จะทำให้กระดูกและฟันของน้องอะไม่แข็งแรง แล้วก็เวลาถ้าน้องคลอดออกมาฟันของน้องก็จะเป็นสีเหลือง
อืม สีเหลือง
และก็ผุง่าย แตกง่าย
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นยารักษาโรคเบาหวานบางตัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสมมุติว่าคุณ พ คุณแม่ส่วนใหญ่ที่เป็นโรคเบาหวานมาก่อนที่จะท้องเนี่ย ก็จะกินได้ยาเป็นเม็ดเนาะ
อือ ๆ
แต่ถ้า ถ้าพอรู้ว่าตัวเองท้องแล้วปุ๊บเนี่ย เขาจะเปลี่ยนจากยาเม็ดเป็นยาฉีดนะคะ ก็คือให้หยุดยาเม็ด
อืม
แต่ว่าอย่าหยุดเองนะคะ ต้องไปพบคุณหมอก่อน เดี๋ยวยังไงคุณหมอก็จะสั่งหยุดยาที่เป็นเม็ดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เขาจะเปลี่ยนจากยาเม็ดเป็นยาฉีด
อืมเพื่อให้มีผลน้อยกว่า
เพราะว่าถ้า ถูกต้องค่ะ เพราะว่ายาเม็ดเนี่ยมันจะผ่านรกได้ และตัวยาอย่างที่บอกเนาะ ยาเบาหวานมันคือลดระดับน้ำตาลในเลือด มันก็จะสามารถไปลดระดับน้ำตาลในทารกแรกเกิดได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเขาจะปรับเปลี่ยน เดี๋ยวคุณหมอจะมีการ มีปรับเปลี่ยนยาจากรูปแบบจากยาเม็ดเป็นยาฉีดแทนค่ะ
อือฮึ อืม นอกจากยาแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะอาจารย์แจงที่ ที่อยากจะแนะนำ
แนะนำนะคะ
ไว้
ก็จะเป็นพวกแอลกอฮอล์ค่ะ
อาคุณแม่สายดริงก์ทำไงดี <chuckles>
อ่า คุณแม่ที่ สายดริงก์ลำน้องแบบพี่สาวลำยอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ต้องระวังนะ ถ้าแม่คนไหนที่ติดดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็รู้ว่าตัวเองท้องแล้วยังกินอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีผลต่อทารกในครรภ์ได้นะคะคือเด็กก็จะมีความผิดปกติทางใบหน้าค่ะอาจารย์เช่นมีดั้งจมูกแบน
อื ม อื อ ๆ
จมูกสั้นนะคะ
อืม
ศีรษะเล็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอาการของ Fetal Alcoholic Syndrome
อือ ๆ
ซึ่งเด็กจะทำให้เกิดความพิการแบบนี้ได้แล้วก็
มีความเสี่ยงสูง
ใช่ค่ะ แล้วก็การเจริญเติบโตช้าในครรภ์ได้
อือ ๆ
นะคะ เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้เกิดการแท้งตามมา
อืม มีความเสี่ยงสูงมาก อาจจะไม่ได้โชคดีแบบคุณแม่ลำยองที่มีลูกกตัญญูแบบวันเฉลิม
มาก ถูกต้อง <chuckles> ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เออ อันนี้ต้องระวังเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อาจารย์แจง
ขา
แล้วถ้าคุณแม่ติดกาเฟอีนล่ะทำอย่างไร
ติดกาเฟอีนเนาะแบบ
กาแฟได้ไหม
อเมริกาโน่ อย่างงี้ใช่ไหมคะไม่หวาน
<chuckles> ได้ไหม?
หนึ่ง แก้ว อันนี้ก็คือสามารถ ที่จริงว่ามันก็ทานได้นะคะ แต่ว่า แต่ต้องให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม
เออๆ
ก็คือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง แต่ถ้าคุณแม่คนไหนที่มันไม่สามารถ ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบว่า
มันจะปวดหัวอา
พยายามลดการใช้ปริมาณให้น้อยลง
อืม
เช่น หนึ่ง สัปดาห์เราอาจจะทานประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งให้มันแบบจิบๆพอหายอยากเพราะว่าถึงแม้ว่าคาเฟอีนเขาจะยังไม่มีงานวิจัยว่า
ค่ะ อา อืม
มันจะมีผลกระทบทำให้ทารกในท้องพิการนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวคาเฟอีนตัวเนี้ยมันจะมีผลทำให้หลอดเลือด
อืม
เอ่อ เกิดการหดรัดตัว หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ จะเป็นตัวปัจจัยที่ส่งเสริมกัน
อืม อืมพอหัวใจของแม่เต้นผิดจังหวะก็จะมีผลต่อลูก
ค่ะ ถูกต้อง ด้วย เพราะว่าเวลาถ้าคุณแม่ที่ท้องเนี่ยทำอะไรต้องนึกถึงลูก
เนาะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เรากิน สิ่งที่เราทำทุกอย่างมันจะสื่อ
อืม
สื่อถึงลูกหมดเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่อาจารย์แจงเอามาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของยานะคะยาประเภทแรกเลยก็คือเป็นยา
อืม ค่ะ ที่ควรกินใช
บำรุงต้องควร่ทานเลยเป็นพวกยาเสริมธาตุเหล็กเนาะแล้วก็แคลเซี่ยมนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ยาประเภทที่สองจะเป็นยาประเภทที่ เอ่อ คุณแม่สามารถที่จะทานได้นะคะค่อนข้างปลอดภัยเนาะเช่น
ค่ะ ใช่
อ่า ยาพารา ยาแก้แพ้ แต่อย่างไรก็ตาม
ๆบางตัว
อันนี้ก็ต้องปรึกษาเภสัชกรด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่แต่ละท่านอาจจะมีภาวะสุขภาพไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และตัวที่สามที่อาจารย์แจงบอกก็คือห้ามเลยนะคะ
ใช
ก็คือหนึ่งยารักษาสิวที่มีเป็นพวก
่
อ่า วิตามิน เอ
ใช่ค่ะ
เนาะอันที่สองยาประเภทยาฆ่าเชื้อบางตัวเนาะ
ใช
เตตราไซคลิน
่ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ที่อาจารย์แจงแนะนำอีกก็คือเป็นเรื่องของ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
กับคาเฟอีน
อ่ากับคาเฟอีน คาเฟอีนเนี่ยถ้าเกิดว่า
ใช่
โอ้ มันไม่ไหวจริงๆก็อาจจะได
ได้
แต่ว่าลดปริมาณลง
้ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ทางนี้ก็เพื่อ
ลูกในท้องด้วยใช่ค่ะ
ลูกในท้องนะคะค่ะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ